สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน สวัสดีชาว Dew freestyle นะครับ ทุกๆท่านด้วยนะ วันนี้ก็ จะมาพูดนะครับในเรื่อง เกี่ยวกับความสุขของการได้ลงมือทำนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าเรามีความสุขกับงานที่เราจะทำรับรองว่าเป็นผลดีแน่นอนนะครับ ความสุขของทุกๆคน นะฮะ หลายคนนะครับ ทำงานอย่างมีความสุข บางคนไม่ใช่มืออาชีพ แต่ทำด้วยใจ มันก็คือความสุขนะฮะเพราะอะไรเพราะใจรัก ใจรักในสิ่งที่ทำ ก็มีความสุข ทีนี้การทำ คลิปเนี่ย ผมบอกเลยว่า มันไม่มีอะไรที่ดี 100% นะครับ ในเรื่องของ ตำแหน่งแสงไฟมุมกล้องฉาก นะหรือคำพูดที่มันอาจจะมีผิดพลาดบ้าง เราก็ถือว่ามัน เป็นอะไรที่หยวนๆไปแล้วกัน นะครับเพราะว่าคนที่ดูส่วนใหญ่มักจะเข้าใจ นะครับ แล้วผมก็เชื่อว่า สิ่งที่สำคัญหรือแก่นแท้ของการทำคลิปเนี่ยมันคือความสุข เหมือนผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่ใช่มืออาชีพนะ ในการทำคลิป คลิปที่ถ่ายทอดออกไปมันก็จะเป็นอะไรที่เป็นเรียลไทม์หรือเป็นอะไรที่ ง่ายๆสบายๆทุกคนใช้มือถือนะครับบางคนใช้กล้องบางคนใช้มือถือ แต่ส่วนมาก 80% จะใช้มือถือนะเพราะมันถ่ายง่ายแล้วก็อัปโหลดเร็ว การใช้มือถือเป็นการ ทำงาน ที่คล่องตัวแล้วก็รวดเร็ว แล้วก็สามารถ เป็นสื่อในการนำเสนอได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ วันนี้ผมจะพูดเรื่องความสุขของการ ทำงานแล้วกันนะ ความสุขของการทำงานแต่ละคน มันมีความ enjoy ไม่เหมือนกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างในเรื่องของผมแล้วกัน ตัวอย่างของผม ผมทำช่องทำคลิป การลงคลิป มันจะมีหลายรูปแบบ มันจะมีร้องเพลงบ้างมันจะมี พูดคุยนะเอาสาระมาพูดคุยกันบ้างแล้วก็มีการ ออกกำลังกายบ้างในคลิปก่อนๆนะหลังๆมาเน้นกินซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะทำเรื่อยเปื่อยของผมอะถ้าผมอยากจะทำอะไรผมก็ทำมันคือความสุขนะครับแต่มันก็จะมีคน อีกประเภทหนึ่งนะ ที่เขาไม่ได้ทำช่องเหมือนเราไม่ได้ทำคลิปเหมือนเรา ผมก็ไม่ได้ว่าเขาไม่ดีนะแล้วก็ไม่ได้ ว่าเขาแบบมาวุ่นวายมาอะไรนะ แต่ ถ้าเรามองมุมกว้างๆนะครับ เขาอาจจะแนะนำ ในสิ่งที่ เขาคิดว่าเราขาด นะครับ เขาอาจจะแนะนำในสิ่งที่เขาคิดว่า เราอาจจะยังไม่ดีพอหรือ มันไม่เป็นไปอย่างที่เขาได้รับ แต่ผมจะมาไขข้อกระจ่างตรงนี้นะครับ ทีนี้การทำคลิปแบบผมบอกเลยว่าเราทำให้ใคร จริงๆแล้วหลายคนจะตอบว่าเราทำให้กับทุกคนได้รับชม แต่แก่นแท้ของการทำคลิปคือการที่เราทำแล้วเรามีความสุข เราต้องการเผยแพร่ให้คนรับชมชีวิตของเราหรือต้องการให้คนเสพสาระของเรา ถ้าเราทำแล้วเรามีความสุข เรารักที่จะทำ คนดูเขาดูออกเขารู้ นะครับถ้าคนมันรักในการทำคลิป มันก็จะมีไอเดียมีคอนเทนต์ดีๆนะครับออกไปแล้วก็ทำอย่างตั้งใจทำ นะทุกคนดูออก แต่มันก็จะมีผิดพลาดบ้างในเรื่องของ ไม่มีไมค์บ้างละ เสียงไม่ดังบ้างละนะครับ หรือ <coughs> ไม่พร้อมในเรื่องของ ทีมงานหรือแสงไฟอะไรเงี้ยมันก็จะมีในนะของการทำคลิปนะ คือผมไม่ได้จบนิเทศศาสตร์นะครับแต่ว่าผมก็มีเพื่อนจบนิเทศศาสตร์มามันก็อธิบายแล้วก็พูดให้ผม พอเข้าใจนะว่ามันต้องเป็นอย่างนี้นะมึงต้องทำอย่างนี้นะมึงต้องวาง position ตรงนี้มึงต้องแบบ อะไรอย่างนี้ของมันนะคือเราก็เข้าใจแต่สุดท้ายแล้วนะ คนที่ลงมือทำ อย่างเช่นการทำคลิปเนี่ย มักจะเจอปัญหามากกว่าคนที่ไม่ลงมือทำ และก็ชอบพูด นะ มันจะมีหลายคนที่ชอบพูด แต่ไม่เคยทำคลิปไม่เคยทำช่อง ชอบแนะนำชอบว่านู่นนี่นั่นนั่นนู่นนี่มึงมันไม่ทำอย่างนู้นมึงไม่ทำอย่างนี้มันมีเยอะนะ มันมีเยอะแล้วผมเชื่อว่าทุกๆคนเคยเจอนะครับ มันมีเยอะ แต่ถามว่าเราทำคลิปเนี่ย เราทำเพราะว่าเราใจรัก เราให้ความสุขกับการทำคลิปไป ความสุขอยู่ที่ใครครับ ความสุขคือตัวเราอันดับแรกเลย ถ้าเราไม่มีความสุขเราสื่อถึงท่านผู้ชมไม่ได้ เรามีความสุขในการทำ เดี๋ยวคนมาดูเองเพราะมันคือสาธารณะ ไม่ต้องไปกังวลยอดวิวไม่ต้องไปกังวลอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวคนมาดูเองลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยนะแล้วก็ไล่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 ดูว่าใครมาดูช่องเราบ้างใครมาดูบ้านเรามาเยี่ยมบ้านเราเราก็ค่อยไปเข้าไปดูห้องเขาบ้าง นะครับ ไม่ต้องไปสนใจว่าโอ้มึงทำคลิปไม่ดีมึงต้องทำอย่างนู้นนะมึงต้องทำอย่างนี้นะมึงทำประเภทนี้ไม่ดีมึงต้องไปทำประเภทนู้น ไม่ต้องสนใจ เราทำคลิปเราย่อมรู้ปัญหาเราย่อมรู้ว่า feedback กลับมาเป็นอย่างไรเราจะเรียนรู้ด้วยตัวเองเราไม่ต้องไปขอบคุณเขาว่ามึงแนะนำมึงไม่ต้องคนที่ลงมือทำมักจะเจอปัญหามากกว่าคนที่ไม่ลงมือทำแล้วคอยแนะนำ แต่ผมไม่ได้ว่าคนที่แนะนำไม่ดีนะ แต่ไม่อยากให้ไปเอาคำแนะนำของคนอื่น มาฟังจนเราเสียความเป็นตัวตน เพราะก่อนอื่นคือการทำช่องคือการที่เราต้องมีตัวตน นะครับบางคนไม่มีตัวตนแต่ใช้เสียง นะก็ยังไม่พ้นคอนหาการติตำหนิเลย มันมีนะ ว่ามึงพูดอย่างนี้มันต้องพูดช้าหน่อยมึงต้องพูดเร็วหน่อยคนบางประเภทอ่ะคือเป็นพวกสกัดขาคนน่ะไม่อยากให้คนอื่นได้ดีก็สกัดขาเขาหาข้อตำหนิหาแผลของเขา มาคอยชี้แนะมาคอยอะไร แต่ไม่ส่งเสริมแต่ไม่คอย ช่วยหรือพูด แล้วก็คนบางประเภทก็ไม่เคยคิดจะช่วยแชร์ ไม่เคยคิดที่จะ เผยแพร่ในสิ่งที่เราทำการทำช่องมันก็เหมือนเป็นอาชีพหนึ่งมันก็คือการทำงานใครที่สังเกตไหมครับท่านผู้ชมใครที่ช่วยเราแชร์ ช่วยสนับสนุน เอาใจไปเลย นะครับคนพวกนี้คือเขาไม่ต้องมีข้อแม้อะไรมาก ไม่ต้องมาเยอะไม่ต้องมาแลกเปลี่ยนอะไรมากมายเขาเข้าใจอ้าวมึงทำช่องเป็นอาชีพมึงแชร์คนก็ดูเยอะก็แชร์ก็จบไม่ต้องมาลูกเล่นไม่ต้องมา มีมาดมีอะไรเนี่ยนะฮะแต่ก็ไม่ได้ว่าคนที่เขาไม่แชร์ไม่อะไรนะมันก็เรื่องของเขาอะนะแต่ว่าใครที่ช่วย support ในเรื่องนี้ได้ถือว่าสุดยอดนะครับ แล้วก็ ความสุขของเราในการทำงาน เราทำเพราะเรามีความสุขเราจึงได้ทำเราไม่ควรที่จะไปแคร์คำพูดของคนคนนั้นเพราะว่าคนพวกนั้นบางประเภทนะครับวงเล็บบางประเภท มักจะทำตัวเองเป็นแกนจักรวาล ทุกอย่างกูต้องถูกต้องทุกอย่าง กูดูด้วยสายตาของกูเนี่ย มันไม่ดี มันก็จะมีคนอีกหลายๆคน ที่เขาชอบคลิปคุณที่เขาคอย support คุณ เขาอาจจะมองคลิปคุณดีกว่าสายตาคนคนนั้นก็ได้ เราอย่าไปตัดสินแค่สายตาสายตาเดียวมันก็จะมีอีกหลายคนที่เขาชอบ แล้วก็อีกหลายคนที่เขาไม่ชอบมันก็เป็นเรื่องปกติของการทำช่องอยู่แล้วที่มีคนมา dislike กับกดไลค์เป็นธรรมดานะครับ เรื่องนี้ผมก็เลยจะขอฝากว่าการจะทำอะไรก็แล้วแต่มันคือ สิ่งที่เรารักและเราทำลงไปด้วยใจ เราใช้ความสุขของเราทำเราใช้ความใจรักของตัวเราสื่อมันออกไปสู่สาธารณะ ไม่ว่าจะมีใครมาติตำหนิหรือ คอย ว่าเราหรือ แนะนำเราเบื้องหลังนะครับผมบอกเลยว่าเก็บคำพูดของคนพวกนี้มา ได้นะ เราอย่าไปว่าเขาแต่ว่าเราเก็บคำพูดเขามาได้แต่ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยน 100% นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยน 100% ถ้าเกิดว่าคุณไปเปลี่ยน 100% จะกลายเป็นว่าคุณจะไม่มีความมั่นใจในตัวเอง เพราะทุกอย่างมันต้องมีลองผิดลองถูก แล้ว การที่คุณจะแก้ไขตัวเองได้มันเกิดจากการที่คุณทำผิดพลาด ถ้าคุณไม่มีบาดแผลคุณไม่มีการผิดพลาด คุณจะไม่รู้ผลงานนั้นๆว่ามันจะออกมาคุณภาพได้อย่างไร คุณต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่ว่าคนที่แนะนำมาทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตไม่ใช่คนแนะนำเป็นแค่ผู้แค่เสพสื่อแล้ววิจารณ์ตามสไตล์ของเขา ตามความชอบของเขา แต่คนอื่นก็ชอบคลิปเราก็มีมันก็มีเยอะมันคือความหลากหลายมันคือความสไปซี่ของโลกใบนี้ สำหรับคนทำงานสื่อนะครับ อันนี้ก็จะ มาบอกต่อกันแล้วกันนะเหมือนน้องบอกพี่เหมือนเพื่อนสอนเพื่อนอะไรประมาณนี้เราก็พูดคุยกันได้ปกติเราก็สามารถคอมเมนต์ ได้ตลอดเวลานะครับ นะ เล่าสู่กันฟังในเรื่องของ ความสุขของการทำงานแล้วกันถ้าเรามีความสุขเราทำงาน เราก็ไม่จำเป็นต้องแคร์ใครเพราะว่าสุดท้ายแล้ว การที่เราจะมีความสุข มันก็เป็นสิทธิ์ ของเราหรือเปล่าความสุขของเราเราใช้ความสุขของเราในการทำงาน เราควรจะมีความสุขเองหรือเปล่า เพราะเราสามารถหาความสุขให้ตัวเองได้ มันเป็นจิตวิทยาสอนให้คนมีกำลังใจสอนให้คนเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็สอนให้ คนเรารับฟังคนอื่น ได้ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งคือความเป็นตัวของตัวเองไม่ใช่ว่ารับฟังเขาหมดเลยแล้วเราไม่เป็นตัวของตัวเองอันนี้อยู่กับสังคมนี้ไม่ได้นะครับ มันเป็นจิตวิทยาในการใช้ชีวิตแล้วก็เป็นศาสตร์ของการทำช่องว่า เราต้องเรียนรู้ความผิดพลาดด้วยตัวเอง นะ ไม่ต้องทำคลิปให้เป๊ะมากไม่ต้องภาพสั่น ไม่ต้องอะไรขนาดนั้นไม่ คือทุกอย่างให้มันมีความพอดีพอดี นะ บางคนภาพสั่นนิดนึงก็โอ้ไปติเขาละ บางคน มีพุงก็ไปบูลลี่เขาก็ไปแซวเขามันมีเยอะนะคนประเภทนี้มันมีหลายหลายรูปแบบ มันไม่มีอะไรเป็น perfectionist หรอกนะครับไม่มีอะไร perfect แต่ทุกอย่าง มันจะออกมาด้วยใจทุกคนเขารู้ดีนะครับโอเคนะวันนี้ก็ฝากแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงมา พูดคุยในคลิปต่อไปนะครับใครมีอะไร ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้ล่างคลิปผมได้ตลอดเวลานะถ้าเดี๋ยวผมจะไปตอบนะครับขอบคุณสำหรับการรับฟังของทุกคนนะครับสวัสดีครับ